สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสุทธิ์ สวนรัตน์นะคะ ปัจจุบันเรียนปริญญาโท สาขาวิชาระบบสารสนเทศทางธุรกิจดิจิทัล ปัจจุบันทำตำแหน่ง Application Support ค่ะ เดิมทีอะค่ะ เราก็เรียนมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ที่มันเป็นเกี่ยวกับ logic ทางสถิตินะคะ มันก็สามารถ apply ในงานที่เป็น Data Analyze แต่ว่าด้วยความที่ว่าธุรกิจตอนนี้ค่ะ มันถูกผันไปเป็นดิจิทัลมากขึ้น ทำให้เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะหาทักษะใหม่ๆ ตอนนี้ค่ะ มันก็มีหลายหลายโปรแกรมที่เอามาใช้ในเชิงสถิติมากขึ้น อย่างเช่น Python อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่มีความรู้ความสามารถด้านนี้เลย เราน่าจะผันมาเรียนทางเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น ก็เลยลองหาดูว่ามันมีคณะไหนที่มันจะพอจะตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้บ้าง ก็เลยเห็นว่าตัว DBIS อะค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่มันเชิงธุรกิจ ก็เลยตัดสินใจเรียนคณะนี้ค่ะ การที่เรามีทักษะที่มันกว้างมากขึ้นนะคะ จะมีทักษะของการคิดที่มันเป็นแค่ Data Analyze อาจจะทำ report มาแล้วส่งต่อให้กับทาง Business ต่อว่าอ่ะเขาจะไปคิดอะไรต่อ แต่ว่าพอเรามาเรียนในระดับปริญญาโท เราเหมือนเราเราเรียนในในในมุมที่มันกว้างมากขึ้น อย่างของสาขา DBIS มันก็จะมีพวกเอ่อ Marketing มาเสริม เราอาจจะมีความคิดที่เป็นมุมมองของในระดับผู้บริหารมากขึ้น มันก็ช่วยให้เราสามารถมีความคิดที่อาจจะช่วยเสนอหัวหน้างาน แล้วงานตรงนี้มันอาจจะไปช่วยให้กับ บริษัทให้มันพัฒนาไปได้มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าตอบความความจริงก็คือมันมันส่งผลอยู่แล้วแหละ การที่เรามีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในสายงานปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้พัฒนาไปได้โดยตรง แต่ว่ามันก็ทำให้เราสามารถเปิดโอกาสในการหางานใหม่ในอนาคต แล้วก็ไปเติบโตในสายงานใหม่ๆได้ ทุกวิชาที่เรียนมาเนี่ยค่ะ คิดว่านำไปใช้งานได้ทุกแทบจะทุกวิชาเลย ตั้งแต่ Business Analysis หรือการเรียน Marketing การเรียน Software Develop แต่ว่าความรู้ที่ได้คิดว่าได้ใช้งานมากที่สุดก็คิดว่าน่าจะเป็น Database ค่ะ การที่ใช้ Database มาช่วยในการจัดการข้อมูลให้มันเป็นระบบแยกสัดส่วนของข้อมูลให้มันดีมากยิ่งขึ้นตรงนี้ค่ะ คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเรามากจริงๆค่ะ ตอนที่เรียนเทอมหนึ่งอะค่ะ อาจารย์เขามีการสุ่มกลุ่ม ให้ทำงานใช่ไหมคะ ก็เจอเพื่อนในกลุ่มที่มีทักษะความรู้ที่มันแบบแตกต่างกัน เช่น อย่างเราอย่างเงี้ยมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ สถิติ ส่วนพี่ในกลุ่มก็อาจจะมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว มันชอบตรงที่ว่าใครถนัดอะไรก็ช่วยกันติวส่วนนั้น ก็ชอบตรงนี้ค่ะที่ได้มิตรภาพใหม่ๆ แกประหว่างอายุมันอาจจะต่างกัน แต่มันมันก็คือได้สังคมใหม่ๆจริงๆค่ะ พิมคิดว่าการเรียนจบปริญญาตรีอย่างเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอต่อบางสายงานหรือสายอาชีพนะคะ ในคณะที่เป็นเทคโนโลยีอะยังไงมันต้องหาความรู้เพิ่มเติมอยู่แล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้ว เราก็อาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมหลังจากที่เรียนจบปริญญาโทด้วยซ้ำแต่สำหรับสายงานที่ตอนที่เราเรียนจบปริญญาตรีมา ก็อาจจะคิดว่ายังไม่เพียงพอ เพราะว่าเราก็มีความรู้ในในส่วนของเชิงสถิติที่มันอาจจะก็เป็นกรอบกรอบหนึ่งที่เราเรารู้อยู่ณตอนนั้น มันก็อาจจะเติบโตในการหน้าที่การงานได้ได้ยากมากยิ่งขึ้น
Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี